<laughs> อ่ะนะครับเดี๋ยวพ่อค้าลาไลแมนบ้างนะครับใช่เลยนานไหม นานเท่าไหร่ก็รอพี่เสกโลโซว่าโอเค <laughs> ขอบคุณคุณแป้งนะคะโอเคคุณไลแมนโอเคตำป่า60ขนมจีนเนาะเป็น70 บาทด้วยพอนะครับ ต่อไลแมนนะคะเป็นตำปูม้ากับบ้านคุณต้าโอเคได้เลยนะโอเคปูม้า110 บาทเหมือนเดิมนะ คุณทิพย์โอเคทิพย์ต่อนะโอเคตัวหนังสือน่าจะน้องคนผู้หญิงเนาะโอเคเสื้อเหลืองให้น้องนิวโอเคจำได้อยู่ขอบคุณคุณแป้งค่ะขอบคุณค่ะนะครับ ไม่ยังเสียงดีไหม <laughs> อยากร้องเพลงนะนี่ไม่เสียงดีมากๆเลยเนาะตัวละหมื่นไม่กล้าตำแรงแล้ว
เสียงดีเสียงดีครับ
<laughs> หล่นลงโค้งนี่ทำไงเนาะนะครับนะครับ เสียงขอบคุณค่ะหลายคนแนะนำเรื่องไมค์ตั้งนานแล้วเวลาไลฟ์สดเนี่ย แต่พ่อค้าเสียงดังอยู่แล้วแต่ว่ามันอยากแบบอยากให้มันแบบคมชัดเสียงนิ่มนะเข้าไปดูในแฟนเพจคุณก๊อฟอ่ะ
ใช่ไม่
เสียงมันนิ่มดีนะครับ
ปรับได้
ใช่
ปรับได้หลายเสียง
เสียงมันนิ่มเสียงมันน่าฟังอะไร <laughs> ทีเนี้ยพูดเยอะได้หรือยังทีเนี้ยมีไมค์แล้วนะคะ
อืม
<laughs> ไม่ด่าแล้วร้องเพลง <laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นร้องเพลงแล้วนี่นะ อ่ะของไลน์แมนก่อนนะคะนี่นะครับ ใช่ใช่ใช่ไม่ดึกด่าตัวจริงด่าใครไหมไม่ด่าเลยโอเค
ยาดึกดา
<laughs> ตัวจริงน่ารักน่ารักแต่คลิปในเหตุการณ์นั้นน่ะพ่อค้าโมโหจริงๆ เห็นใช่ ใช่ไหมนั่นแหละแต่การด่าพ่อค้าไม่ได้ด่าแบบใช้คำไม่สุภาพเลยนะครับคือแค่เชิญลูกค้ามาตำเองมันจะได้พอใจ <laughs> เชิญนะคะมาตำเองเลยค่ะเนี่ยถือว่าเป็นการให้เกียรตินะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่นะครับ เห็นเราเป็นตัวตลกหรือยังไงชี้นิ้วสั่งนู่นนี่นั่นจริงๆอ่ะสั่งได้เรื่องเยอะได้มันไม่จบไงครับมันก็เลยนั่นแหละคนอื่นก็ต้องรออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เหมือนคุณทิพย์รออย่างเงี้ยคนอื่นก็ต้องรออย่างเงี้ยดูแล take care แค่คนเดียวไม่ได้นั่นแหละนะครับมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้นแหละนะ ผู้หญิงคนนั้นก็ไม่มีความแค้นต่อกันเลยนะ <laughs> ไม่รู้จักกันด้วยเนาะนะครับ นะครับมันผ่านมาแล้วอยู่ท่ามกลางดราม่าเนาะนะครับ นี่พูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศแล้วนะครับหิวใจแล้วนะครับ ปึ๊บโอเค แต่ตอนนี้